ขยันขยออย่างนี้แหละ
โดนแต่เช้าเลย
นี่อย่าดำทอดอย่าดำเส้นไป
QC ใช่น่าจะกินแล้ว
ข้าวหมูทอด
อืม
นี่นี่เอ็นเอ็นเอ็นแก้วเอ็นแก้วสิบบาท นี่นี่
มีหมูปิ้งครับ
เรียกว่าอะไรนะเอ็นแก้วสิบบาทใครจะเลี้ยง
ไปดูคลิปช่องไปเก่งครับปลาต้มทอด
นี่เอ็นแก้วสิบบาท
ผมถ่ายคลิปวิธีการทอดไปแล้ว
ไม้ละสิบบาท
ครับผม
ถูกมาก
โอ้
มาตะเวนแดกอันเนี้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอันเนี้ยวันนั้นผมเคยกินแล้ว
มาจิ้มมาจิ้มมา จิ้มเลยจิ้มเลย
สิบบาท สิบบาทใช่
บาทบาทตะเวนแดกชอบของเปรี้ยว
ไปครับสี่สิบบาท
ชอบเปรี้ยวๆ เมื่อวานได้กำไรเปล่า
ได้ครับ
ได้กี่ร้อย นะ
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย
ไม่เอากระเป๋าลงมาเลย
ยังไงตักลองดิ
อืม ไม่พูดอ่ะ
อร่อย
อร่อยไม่อร่อยไม่พูดอ่ะ
อร่อย
พูดไม่ออกเลยอร่อยอร่อยมาก
อร่อยสิบบาท อร่อย
ดีน่าก็ไปไปร้านนู้นร้านนู้นร้านนู้นน่ะ
อ๋อ
ไป
ร้านนู้นน่ะ
แซ่บแซ่บ
ไม่รู้จะถ่ายร้านไหนเยอะ
ตลาดอยู่คลองสามคลองหลวงธานี พิมพ์ GPS ว่าพี่ญาคนรุมคลองสามเดี๋ยวเขาจะมาพามาถึงที่เลย
ไปไปไป
โอ้โหระบบของดีกัน
ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวพี่ยาไปซื้อน้ำใส่
อย่างนี้ก็มีแก้วถือแล้วดิ
ขอบคุณมากนะฉันชอบอ่ะชอบชอบ
อย่างนี้ก็
นี่นี่เขาเขียนดีด้วยนะ แทนคำขอบคุณ
จัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ครับดิวงานครับดิวงาน
เออ อย่างนี้ อย่างนี้พี่ยาก็มีแก้วกินน้ำแน่เลย
ได้ไป
ได้
เอามาขายหน้าโรงงานเราได้เลยนะ
จัดให้ครับ
อันนี้อร่อย
ชอบมากเลยทุกคน
ได้โดน
แก้วผมก่อนนะครับ
ไม่มีดิ
เดี๋ยว
อันนี้หนู
ถ้า
ผมถ่าย
ไม่ผิดหนูเอามาเยอะแล้วนะ
เดี๋ยวเอารูปพี่ยาแล้วก็เดี๋ยว
ถ้ากลับก่อนเที่ยงแล้วโดนแน่ๆ
เที่ยงหนึ่งนาทีได้ไหม
ดิวงานแก้วผมก่อน
ฮะ
เที่ยงหนึ่งนาทีได้ไหม
ไม่ได้ ถ้ากลับก่อนเที่ยงแล้วโดน
เอ่อหาโรงงานที่
ก็เก็บไว้ถาดหนึ่งเอาไว้ขายช่วงบ่ายสี่โมง
อ่าอ่าอ่ะโอเค โอเค เห็นไหมนี่มีคนวางแผนที่เรียบร้อย
ก็จริงนะ
มาก
ต้องกินเท่าไหร่ครับทานเท่าไหร่
เอามาเร็วๆมาดูนี่ล่ะเค้กอ่ะ
เอ่อเราเราลองดูดิวโรงงาน
เอ๊ะ
เฮ้ย
ดูก่อนดู
ห้า
เค้ก
ราคาก่อน
สิบอร่อยร้อยกว่าวาแล้วนะ
โบราณ
เอ่
ใช่ดูปะเนี่ยใครมาก่อน
อ ทำเร็วที่สุดนะพี่พี่บีทำเร็วที่สุด
ไอ้ปอ
ลูกค้าได้กินก่อน
เมื่อวานมันเรียกหนูป้าพี่ยาอุ้ย
เฮ้ยจะกินอะไรดีวะ
เอาแล้ว
อาทายที่ใครทายถูกว่าพี่ยาจะกินที่ไหน
พี่อยากกินอันนี้
ใครเออจะรีบทายไปไหนวะ
อ่ะเนี่ยไม่มีไง
ผมดูไว้คร่าวๆว่า
มีตลาดเปิด
ยังไม่ได้เข้ามาตั้งแต่พี่ญาดันวันนี้ดันเจอพอดีเลย
อร่อยไหม
ไวมากๆสุดยอด
ซื้อสิบชิ้นฟรีสองชิ้นนะครับ
ในหัวผมเนี่ย
ซื้อสิบแสนสอง
เป๊ะเลยบอกเลย
เค้กร้านไอกรไอจ๋ออะไอจ๋อเบเกอรี่อ่ะ
คิดไว้นี่ไม่มีผิดเลย แล้วก็จะทำเสื้ออีกครับเสื้ออีก
ใช่ใช่
อันเนี้ยเป็นเค้กโบราณแต่งหน้าแบบแต่ไม่โบราณนะหน้าไม่โบราณนะเขาไม่ได้เรียกหน้าโบราณนะไม่ใช่นะเปลี่ยนชื่อใหม่
ใช่ใช่ เป็นหน้าอะไรดีพี่อา
เค้กวัยรุ่น
เค้ก
ออกเขียววัยรุ่น
เค้กวัยรุ่น ไม่ใช่เค้กโบราณนะเนี้ย
เค้กโบราณ
เออ
แต่คนทำโบราณกว่าไง
เค้กวัยรุ่นเหรอ
น้องตังตั้งแต่เมื่อวานพี่พี่อาไม่กินเลยนะ
โอ้โห
โอ้ย
อื
โอ้โห
ม อร่อย
อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ตลาดไทยเนาะ
อร่อยเลย อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
ปาดเองนะ
อืม สุดยอด ร้านจอยไหนอะ
ไปแล้วเดี๋ยวยาว
แล้วครับโอเคเลยรสชาติโอเคเลย
กินกินแล้วลืมเลย
ถูกถูกถูกร้าน
กินแล้วลืม
ตลาดอยู่ของสามคลองหลวงครับปทุมธานี
จ๋อร้านจ๋อ เค้กมันเยอะจัดไง
มันมึนหมดแล้ว
มึน
ไอไอร้านใหม่ร้านอะไรนะ
ไม่รู้ครับชื่ออะไรยังไม่รู้เลย
จำไม่ได้
แคคเกอร์ครับแคคเกอร์
แคคเกอร์แคคเกอร์
ร้านแคคเกอร์
ต้องไปชิมยังไม่ได้ไปชิมเลย
อร่อย
อร่อย
จริงไอ้กอนโคตรอร่อยเลย
ทำทำกันสองคนนะ
ทำกันสองคน
ไอ้กอนกอนมีคู่แข่งแล้วแหละ
พี่ยาอย่าพูดอย่างนั้น
ไม่
เพื่อนร่วมอาชีพ
เขาขายกี่บาทเขาขายกี่บาท
ปะโทถามพี่ตุ๊กเอา
พี่ตู้ว่าขายกี่บาท
อันละสามสิบห้าบาท
ถ้าเหมายี่สิบได้ไหมเดี๋ยวมาขายที่ร้านสามห้า
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กช่วยบอกมาหน่อยมันมีคู่แข่งแล้ว
อ่ามีคู่แข่งแล้วตอนนี้
มัน
เขา
เดี๋ยวหนูต้องไปสกัดดาวรุ่งต่อ
จริง
เขาเขา
กอนจริง
มาก
หรอ
โคตรอร่อย
เดี๋ยวต้องไปดู
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคู่คู่คู่ค้าอาชีพครับ
แน่นอน เอาหน้าตาสกัดก่อนตอน
เพื่อนคู่ค้า
ไม่ไม่ไม่
เนี้ย
เพื่อนร่วมอาชีพ
เมียเขาสวยกว่าเรา
เออเพื่อนร่วมอาชีพ
พี่ยาเขามีเมียหนูไม่มีผัวไง นี่มันต่างกัน
เราก็ไปหาผัวหล่อๆมา
ยากเลยไม่มีใครเอาเลยเนี่ยพี่ยาทำไงดี
อย่าอย่า
อย่าอะไรอย่ามีห้าคน
ไม่ไม่ไม่อย่าหยุดมีผัว
เอาไม่ใช่ อ๋อ
รวยรวยอย่างนี้จะไม่มีใครเอาได้ไง
ไม่มีจริง ๆ พี่ยาเชื่อไหมไม่มีคนเอาตลกไหม
สวยไง
สวยไงสวย
สวยเลือกเยอะ
เพื่อนผมโสดนะ
จริงพี่ยาไม่เชื่ออีกไม่มีผัวจริงๆจริง
ใช่เหรอ
เพื่อนโสดเพื่อนโสด
พี่ยาว่าเลือกเยอะมากกว่า
ใช่เลือกเยอะ
เลือกมากไอ้ตัว
เรื่องมาก
นะพี่ยาว่ามัน
เรื่องมากเลยไม่มี
แต่เขาเป็นคนขยันนะ
ขยันหาเรื่องอะนะ
เอาเอาเอา
มันทำงานเยอะจนไม่มีเวลาที่จะไปหาแฟนไง
อืม
ดูดิสวยกี่โมงดูหน้ายังไม่แต่งเลย
ว่างอยู่นะว่างอยู่นะพี่ยังว่างอยู่นะ
เออ
อ๋อ
โสด
ต้องมาเอามาแบบ
สีชมพูเรียกเรียกหน้าอะไรนะสตรอเบอรี่ก็เออ วันนั้นก็กินอันเนี้ยแหละ อร่อยมาก มามาไปไหนวะเออแดงมากิน จะเพิ่มที่ตีแป้งไปเรื่อยๆ
มันก็อร่อย
เพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มล็อกอีกนะข้างหลังก็เหมาไปให้หมดเลย เอาแรกร้านเดียวล็อกเดียวเนี่ยเอาสองล็อกจากสองก็เป็นสามสี่ไปเลย
เดี๋ยวตัดด้วย เป็นสตรอเบอรี่นะเนี่ย
ไปเริ่มจากตลาดไทย
ยกขึ้นมาปุ๊บวับ
ต้องไปถึงสุพรรณบุรีแล้ว
เนี่ย
เลาะเลาะกำแพงวัด
โอ้ย
โอ้ย
ธรรมกายมา
นึ่งใหม่ๆ
คนสุพรรณยังต้องมาซื้อนี่อ่ะ
ใช่ครับ
จริงๆ ถามแม่ค้าดู คนสุพรรณยังมาซื้อนี่ไหม
มาซื้อที่นี่ค่ะ มาจากสามคุกสองพี่น้องบางประมาดูจากพี่ยามา
มาจากสามชุกสองพี่น้องบางปลามา
สูตรไม่เหมือนใคร
ยังต้องมาซื้อที่โรงงานพี่ยาเลย
มาจากหลังช้างก็บอกดูไลฟ์พี่ยาแล้วรีบมา
น่าทานมาก อันนั้นสีชมพูหอมมาก
เขาบอกเห็นพี่ยากินแล้วรีบมาเลย
ก็จะมีหลาย
เทคนิคการตัดก็ยังเหมือนเดิมก็ใช้ใช้ใช้
กินแล้วไม่ติดคอแต่ติดใจเออ
ไม่ได้ตัดปุ๊บ
ทำเข้าซอย
เป็นแนวไว้ก่อนนะตัดแนวไว้ก่อน
แนะนำเลยใครมานะคะ ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะ สาลี่ห้ามพลาดเลย
ตังดับไปแล้ว เดี๋ยวตรงนู้นพี่นาอ่านมาไว้ต่อไป
ข้างหลังเขาก็กำลังตีแป้งอยู่
พี่นาอ่านมาไว้ บอกว่าหน้า
ก็จะนึ่งที่นี่เลยนะคะนี่
โทรศัพท์ไปไลฟ์สดนะ
มันมันต่างแค่สี
ไม่ได้ เปลี่ยนไหม
มืดกับบ้านไหลไปเถอะไหลจนแบตหมด
พี่เอกซื้อมาให้หน่อยดิ
นี่วานิลา
ไม่ต้องให้พี่ยาไปเลือกนะ
ตัวพีห้าบอกสองตัวพีห้าบอกให้
วันวันเกิด วันเกิดวันที่เท่าไหร่นะ วันเกิดเราอ่ะ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
เดือนอะไรต้อง
เอาเลยมาแล้วอ่ะเด็ก
เลยมาแล้วครับ
เดือน เดือนนี้เหรอ เดือนเนี้ย
เอาเลยแล้วเหรอ
เอาดี
ยี่สี่สิงหาพี่ยา
เดือนนี้เหรอ
วันอ่าวันเกิดที่เท่าไหร่นะสิบเจ็ดใช่ไหม
พี่ยาสิบเจ็ดสิงหาเมื่อวานเนี้ยงูงูเข้าล้อรถเขา
เรียกล่างทะเบียนรถหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดแล้วคนมาจับก็เลขเสื้อหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
คนลุกเลย
เลยมันจะสมบูรณ์มาหน่อยนะอยากได้หนึ่งเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดต่อไปก็ได้หรือว่ายังต่อไป
หนึ่งเจ็ดเจ็ดซื้อไว้เลยงวดเนี้ย
เพราะว่าในมนต์ขอผลแม่เป๊ะเลย
พอห้าโมง.